ลุงเคยเป็นนายสิบสิบสิบแต่ลุงยังไม่ฮิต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 ลุงผมแม่งเคยฟักกับจิงหรีดปันจักกะยานดิบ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 ลุงตู่โคตรวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุงมาฝากให้ผมกินในคุกด้วยครับครับครับ ลุงคืนภาษี แม้แต่ผักชีแต่ผมอยากคว้า เว้นตำบักคุงจะให้มันแพงกว่านี้เพื่อนลุงดี ยังไงก็พ้นคดีลุงโทรมาจิก ผมเตรียมจะหนี มึงรู้อยู่แล้วนะว่าลุงกูมีอะไร แต่พอคนถามลุงกูบอกกูไม่เท่าไหร่ มึงลองมองดิรถทางเป็นกองดิแหวนเพชรนาฬิกาพี่ป้อมกูยืมไปภาษีก็วนมาเป็นประจำแบบนี้ ลุงอย่าเข้ามาจับผมใส่กรงสัก3 ปีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยลุงก็อยากให้กูได้มีชีวิตที่สุขสบายกินข้าวฟรีดีจะตายเคยเป็นนายสิบสิบสิบแต่ลุงยังไม่ฮิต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 ลุงผมแม่งเคยฟักกับจิงหรีดปันจักกะยานดิบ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 ลุงตู่โคตรวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุงมาฝากให้ผมกินในคุกด้วยครับครับครับ ลุงคืนภาษีแม้แต่ผักชีแต่ผมอยากคว้า เว้นตำบักคุงแยะ ลุงยังไม่ฮิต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 ลุงผมแม่งเคยฟักกับจิงหรีดปันจักกะยานดิบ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 ลุงตู่โคตรวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุงมาฝากให้ผมกินในคุกด้วยครับครับครับ ลุงคืนภาษีแม้แต่ผักชีแต่ผมอยากคว้า เป็นตำบักคุงจะให้มันแพงกว่านี้เพื่อนลุงดี ยังไงก็พ้นคดีลุงโทรมาจิก ผมเตรียมจะหนี